This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ ภาวาไรตี้ และนี่คือ Attanai Podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ จำได้ไหมคะว่าคุณอกหักครั้งแรกเมื่อไหร่ ช่วงเวลานั้นค่ะเหมือนโลกจะถล่มทลาย ไม่กินไม่นอนไม่อยากจะเจอหน้าใครไม่มีกระใจพบคน แต่วันหนึ่งค่ะ พอเราโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ค่ะ บางคนเนี่ยก็แอบผ่านช่วงเวลาของการอกหักมาหลายครั้งใช่ไหมคะ ถ้าเรามองย้อนกลับไปค่ะ บางทีเนี่ยเราอาจจะนึกขำนะคะ ในความรักในวัยเด็กๆ ยิ่งเวลาที่เรานะคะ รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความรักของเด็กๆค่ะ การอกหักครั้งแรกของเด็กๆ บางทีเนี่ยเรายังแอบเผลอยิ้มแล้วก็ขำออกมาใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเรื่องเด็กๆ เล็กๆ ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอก จริงๆแล้วนะคะ เรื่องของความรักเนี่ยไม่ว่าวัยไหนๆก็เจ็บปวดทั้งนั้นแหละค่ะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครหรือว่าจะวัยไหนก็ต้องการการ support จากคนข้างๆ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ วิธี support เด็กๆ เมื่อพวกเขาอกหักครั้งแรก กายวินช์นะคะ นักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตและก็ความสัมพันธ์ค่ะ เขาได้ขึ้นพูดในรายการ TED Talk นะคะ เขาเล่าให้ฟังค่ะถึงชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเคที่ค่ะ เคที่เนี่ยป่วยด้วยโรคมะเร็งที่เต้านมนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็อดทนสู้กับโรคร้ายนี้ด้วยการทำเคมีบำบัด ในขณะที่เธอกำลังต่อสู้กับโรคร้ายนะคะ แล้วก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งค่ะ เธอจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างคนปกตินะคะ เธอก็ต้องช็อกอีกครั้งค่ะ เมื่อพบว่าหมอเนี่ยตรวจเจอก้อนเนื้อที่เต้านมอีกข้างหนึ่ง แต่ถึงเธอจะเจอกับความโชคร้ายนี้เข้าไปเต็มๆนะคะ เคที่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะ แล้วก็ต่อสู้กับมะเร็งมานานกว่า 4 ปีค่ะ 4 ปีนะคะ คุณผู้ฟัง ไม่ใช่เวลาที่น้อยๆเลยค่ะ ถ้าเป็นเราเนี่ย เราจะสามารถอดทนแล้วก็เอาชนะช่วงเวลาที่แย่ที่สุดแบบนี้ไปได้หรือเปล่า ช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวระหว่างความเป็นและก็ความตายนะคะ เราจะต้องคอยกังวลกับผลตรวจทุกครั้งตลอดเวลา แต่ว่าในที่สุดค่ะ เคที่ก็สามารถเอาชนะโรคร้ายนี้ผ่านไปได้ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันเวลาของโรคร้ายนะคะ ได้ผ่านไป สายลมค่ะ ก็พัดพาให้เคที่ได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อริชค่ะ เป็นผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตของเคที่นะคะ แล้วเธอก็ตกหลุมรักเขาเอามากๆด้วย แต่ว่าโชคชะตาค่ะ ไม่เคยใจดีกับเคที่เลยค่ะ เธออกหักค่ะ และเขาก็บอกเลิกเธอนะคะ แน่นอนว่าหัวใจของเคที่เนี่ยแตกสลายค่ะ แล้วก็ต้องกลับมาได้รับการเยียวยาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่างกันแค่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การเยียวยาที่หน้าอกนะคะ แต่ว่าเป็นที่หัวใจของเธอค่ะ 5 เดือนผ่านไปนะคะ หลังจากที่เคที่เนี่ยโดนบอกเลิกค่ะ เธอก็ยังอดคิดถึงริชไม่ได้ แล้วก็มัวแต่คร่ำครวญคิดทบทวนถึงสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้ทำพลาดไป เพื่อหวังว่าริชเนี่ยจะกลับมาคบกับเธอเหมือนเดิมค่ะ แม้ว่าเคที่นะคะจะเคยผ่านเรื่องราวที่แสนสาหัสค่ะด้วยความเป็นความตายมานานถึง 4 ปี แต่ก็ยังเกือบจะเอาตัวไม่รอดกับปัญหาของการอกหักนะคะ ไม่ใช่แค่เคที่คนเดียวหรอกค่ะที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้นะคะพาเชื่อว่าเราเองทุกคนค่ะก็เคยผ่านการอกหักมาแล้วทั้งนั้นแหละค่ะ เรื่องรักๆเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นในช่วงของวัยรุ่นนะเนาะ เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านฮอร์โมนแล้วก็อารมณ์มากที่สุด เมื่อมีรักแรกแล้วก็มักจะตามมาด้วยการเลิกรานะคะ หลายคนชอบบอกว่าอกหักครั้งแรกเนี่ยมักจะเจ็บปวดมากที่สุด ในฐานะผู้ใหญ่อย่างเราค่ะที่ผ่านการอกหักมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเนาะ ก็น่าจะต้องทำหน้าที่เป็นคน support คอยอยู่เคียงข้าง แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดครั้งแรกไปให้ได้ค่ะ มาดูกันว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยจะทำอะไรให้กับเด็กๆได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราก็ต้องให้เกียรติในอารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ ก็เรื่องของความรักนะคะ มันก็มักจะเป็นเรื่องอารมณ์ล้วนๆนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นนะคะ เป็นช่วงวัยของการเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึก โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นเนี่ยจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ วัยรุ่นเนี่ยก็มักจะเต็มไปด้วยความจริงจัง แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์เสมอเลย เราก็ควรต้องยอมรับก่อนเลยนะคะ ว่าการเลิกราค่ะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพวกเขา เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เรื่องใหญ่สำหรับทุกคนนั่นแหละค่ะ ในฐานะเราเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือการให้เกียรติความรู้สึกเหล่านั้น แล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับความรู้สึกในความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยแบบจริงจังค่ะ ต่อมานะคะก็คือเราจะต้องโฟกัสไปที่ประสบการณ์ของพวกเขานะคะ ไม่ใช่ประสบการณ์ของเราค่ะ ย้ำนะคะของเขาไม่ใช่ของเราค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เราเองเนี่ยก็เคยผ่านการอกหักใช่ไหม เราอาจจะอยากแชร์ประสบการณ์ของเราให้เขาฟังค่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ยใครๆก็คงไม่อยากรับฟังเรื่องราวความเจ็บปวดของคนอื่นนะคะ พวกเขานะคะอาจจะไม่พร้อมที่จะฟังรายละเอียดประสบการณ์ของผู้ใหญ่แบบเรา ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรต้องทำก็คือมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาค่ะ เรื่องต่อมานะคะ อันเนี้ยสำคัญเลย ก็คือเรื่องของการให้ความสนับสนุนนะคะ หนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้ใหญ่อย่างเราทำได้นะคะ ก็คือให้พวกเขาเนี่ยหัดที่จะเรียนรู้ที่จะถามแล้วก็ปรึกษา โดยให้พวกเขามองว่าเราเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่พวกเขาเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนประเด็นสำคัญในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นลุงป้าน้าอาหรือแม้กระทั่งพ่อแม่นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าพื้นที่ปลอดภัยให้กับพวกเขาได้ค่ะ สิ่งสุดท้ายนะคะก็คือต้องสอนให้เขาเนี่ยเรียนรู้จากความเจ็บปวดค่ะ ไม่ว่าอกหักครั้งนี้จะเล็กหรือว่าจะใหญ่นะคะ ส่วนสำคัญคือเราต้องหาวิธีเอาตัวรอดจากความเจ็บปวดในวันที่เลิกลากันไปให้ได้ สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับพวกเขามากๆค่ะ เมื่อเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ เราสอนให้เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์อื่นๆ ที่เขาจะต้องเจอในวันข้างหน้าด้วยประสบการณ์จริงจากตัวเขาเองค่ะ ไม่ว่าเรื่องราวจะดำเนินไปยังไงนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยสามารถทำได้ ก็คือการช่วยอยู่ข้างๆเขา ด้วยการกอด การฟัง การประคับประคองให้พวกเขาเนี่ยผ่านช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงลงของชีวิตไปให้ได้ เพราะผู้ใหญ่ทุกคนคือรากฐานสำคัญในชีวิตของเด็กๆ ที่จะทำให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เปล่งประกาย และก็งดงามในวันข้างหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้